สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังเทสน้ำเพื่อหาค่าคลอรีน กับค่า
เงียบครับ
pH
ความความ
อ๋อ นี่น้ำน้ำตัวอย่างนี่คือเราเรา
เราเอามาจาก
จากการประปา
กับ
น้ำดี
น้ำดีครับ
ที่พร้อมจะจ่าย
ครับ
โอเค เซ็ตใจเครื่องนี้อ่ะ
ครับอันนี้วัดความขุ่นกับตัวนี้
อันนี้เครื่องวัดความขุ่น
ครับ
แสดงเราเอาน้ำนี่
ครับ
ใส่เข้าไปในนั้นก่อนเพื่อจะวัดความขุ่นก่อน
ครับ ครับ
โอเค ไอ้ตัวนี้มันเป็นค่า เอ็น ที ยู
ครับความขุ่น
ความขุ่นอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ด
ครับศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ไม่ถึงหนึ่ง
เอ็น ที ยู
ครับ
ไม่ถึงหนึ่งถือว่าผ่านไหม
ผ่านกับมันอยู่ควบคุมอยู่ที่อ่าตามกับไม่เกินตาม
ไม่เกินสาม
ครับ
ไม่ไม่เกินสาม เอ็น ที ยู
ครับ
ถ้าเกินเนี่ยแสดงว่าขุ่น
คือกับเราต้องตรวจสอบเรื่องใจท่านเคมีแล้ว
ต้องไปปรับไปปรับน้ำไหมแต่ถ้าต่ำว่าสาม
มันกำ ครับ แต่ปกติครับ
ปกติ
ครับ
โอเคตัวนี้ ศูนย์จุดเจ็ด นี่ถือว่าดีมาก
ดีมากครับ
ใช่ไหมอ๋อ
คือไม่ถึงหนึ่งที
โอเคสุดยอดครับ ซึ่งเครื่องนี้แพงไหมรู้ไหม
เรื่องนี้ โอ้
เพื่อเพื่อผมแนะนำอบตอะไรก็
แม่ แม่นะ
แพงอาจจะกันใช่ไหม
เอามาโตมาเล่ละกันว่าไงเดี๋ยวมัน
อ๋อฮันเปิดเปิดได้ไหมเปิดได้ไหม
เดี๋ยวใต้กับก้มมาก่อน
อ๋อ ถึงอันนี้เราเราเทสอะไรต่อ
อันนี้คอรีนครับ
อ๋อ นี่เราใส่เราใส่
ใช้ มันเป็นเม็ดยาของคอรีน
ใส่เม็ดยาไปแล้วเหรอ
ครับ
เราใส่น้ำเข้าไปก่อนใช่ไหม
ครับใช้น้ำครับ
อ๋อใส่น้ำเข้าไปก่อนถึงก็ใส่เม็ดยาเข้าไปหนึ่งเม็ด
ครับ
นี่ไหมเม็ดยานี่ไหม อ๋อ อันนี้เม็ดยาเพื่อทดสอบคลอรีน
เนี่ยมันมีมันมีจานเตียบที่
อืม อืมอืมอืม โอเค นี่นี่เม็ดยานี่เม็ดยาอะไรรู้ไหม
มันเป็น ไม่ไม่เหมือนกันทั้งหมด ไม่อยากได้
อ๋อโอเคแต่ว่าเม็ดยานี่ไว้ test คลอรีน
ครับใช้คอรีน
โอเคถึงตัวนี้พอ test เสร็จมันจะเป็นเสียเลย
มันมันจะเป็นออกที่ชมพูเหรอ
อ๋อ
มันมีเนี่ยมันมีจานเตียบ
อ๋อมันคือหน้าจานเทียบ
เนี่ย
อืมอืม
เอาไปเตียบได้ไหม
ได้ครับได้ กำลังดูเรื่อง test น้ำอยู่
ครับ
ครับผม
ครับ
อ่า
มีจานเตียบครับใช่ไหม
โอเค
เตียบที่ที่เราตรงนี้ตรงนี้เลยครับ
นี่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ นี่คือได้
ครับ
อันนั้นเป็นวงกลมท้องวงอยู่อ่ะ
มันอันนี้อันนี้มันมันกล้องกล้องตีเราเตียบเลยครับ
อ่าที่ข้องที่เราเทียบอ่าโอเคอัน
กับเนี่ยเมื่อกี้นี้แล้วก็เรา
ถึงอันนี้ของจริง
กับ
แสดงวงซ้ายคือวงที่เราเทียบ
กับโอ้
วงขวาคือของจริง
กับ
ถ้าสีออกมาตรงใกล้เคียงกัน
กับกับเนี่ยอะไรตรงนี้เลยครับ
อ่ามันมันอะไร
เนี่ยศูนย์ ศูนย์จุดแปดศูนย์จุดเก้ากับหนึ่งจุดศูนย์
อันนี้ศูนย์จุดอะไร
อันนี้หนึ่งจุดศูนย์กับ
ตอนนี้แสดงว่าหนึ่งจุดศูนย์นี่คือค่าอะไร
กากล้อง
คลอรีน
กอริน
ตอนนี้ค่าของคลอรีนคือหนึ่งจุดศูนย์อันคือพัน
กับ กับ
ต้องไม่เกินเท่าไหร่
ต้องไม่เกิน ประมาณเดือนหนึ่งจุดสี่หนึ่งจุดห้ากับแต่คือมากแล้ว
หนึ่ง ตีว่าค่าคลอรีนไม่เกินหนึ่งจุดห้า
ครับแต่คืออายุปกติมันกับประมาณหนึ่งจุดศูนย์หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งเหมือน
อ่า อ่าโอเคโอเคได้ได้
แต่แม่ตามว่าศูนย์จุดแปด
อันนี้คือเครื่องเครื่องทดสอบคลอรีนนะนะ
ครับครับแต่ก็เทียบเทียบกอริน
ทดสอบเตียวคลอรีนแป้งไว้ตัวนี้
น่าไม่ได้ครับตัวนี้
อ๋อโอเค อันนี้ข้อที่สองแล้วนะ ข้อที่หนึ่งคือความคุ้นข้อที่สองคือ ตรวจสอบคลอรีน นี่เปิดได้แล้วไหมอ๋อค่อยเปิดได้ ไอ้ตอนนั้นคือเทียบเทียบค่าอะไรความเป็นกรด
พี เอส กับเออ
ค่า pH ใช่ไหม ความเป็นกรดเป็นด่าง
ครับ
อ่าโอเค ถึงไอ้ตัวไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ตัวที่ ตัวนี้เราใช้ยาเหมือนเมื่อกี้กันใช่ไหม
มีมีนำพีเอสดีโซ
อ๋อ ใส่ในรถนี้ปั๊บซึ่งก็คือใช้น้ำยาคือตัวนี้
ครับ
ยาตัวนี้มันจะเป็นน้ำยาที่ว่าไว้ตรวจสอบค่าความเป็นกรดเป็นด่าง
กับใช่ กับ
ค่า pH เนี่ยนะ
กับ
ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็คือหน้าจาน
กับจานเตียบ
ซึ่งซึ่งเราต้องเอาค่าตัวอะไร
เอ่ออันนี้
เจ็ด
กับไม่ไม่ไม่เกินเจ็ดกับ
โอเค
แต่ไม่ต่ำว่า
ไม่เกินเจ็ดไม่ต่ำกว่า
ไม่ต่ำว่าออกออกจุดออกจุดเต้กับ
ห้าลูก อ๋อ
ออกจุดเต้ก็ได้
หกจุดสี่ถึงเจ็ดประมาณนั้น
ครับ
อันคือค่าที่เป็นกลาง
ครับ
อ่าโอเคเอา ลองดูลองดูในในนั้นก่อนนี่เอาเอาเอา
แล้วก็เรา
ค่าที่มาตรฐานก่อนเอาออกก่อน
เออ
เอาตัวนี้ออกก่อนเออ อันนี้ อ่า จองทรายนะรูทรายรูทรายนั่นคือการมาตรฐาน
กับ กับ
ที่ต้องการโอเค เราใช้น้ำดิบเข้าไป
อืม เรื่องอะไรนี่
อ่าเป็นนี้วะเนี่ยชัดแสดงว่าค่าใกล้เคียง
เออ กับ
เสร็จแล้วไปดูค่าที่ได้
กันเนี่ยกับอกจุดอก
หกจุดหกเมื่อกี้เราต้องได้หกจุด
ไม่ต่ำว่าอกจุดสี่
ไม่ต่ำกว่าหกจุดสี่
กับคืออกจุดห้า
ก็คือหกจุดหกถึงเจ็ด
ได้กัน
ก็แสดงว่าค่าความเป็นกรดเป็นกลางอยู่ตอนนี้
แต่ได้อยู่
โอเคซึ่งอันนี้เราต้องเทสทุกทุกกี่นาทีอะทุกกี่ชั่วโมงทุก
ก การนึงมารับที่หนึ่งกับแปดชั่วโมง
แปดชั่วโมงมาเทสครั้งหนึ่ง
ครับ
แสดงว่าเทสทุกวัน
ครับ
ทุกแปดชั่วโมง
ครับแปดชั่วโมงเลยทุกวันเลย
โอเคซึ่งอันนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลงบันทึกประจำวัน
ครับ
โอเคขอบคุณครับ